เจตนาใช้อาวุธนะที่กระทําต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ยนะจำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กําลังนะครับซึ่งโดยสรุปก็คือการตอบโต้อตอของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตามการมาเจญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆน,น,นะครับต่อเป้าหมายที่มีเจตนา นะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับสำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลแล้วก็ยุทธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม,ตมนะเข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิก,กัด นะครับการใช้อาวุธเลอยอไกลมายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคุมพื้นที่ใกล้สนามบินบุรีรัมนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราศาสตร์นะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึง30กิโลเมตรนะครับและนี้สําหรับบรรยากาศและวท่าทีของอกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่า กัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้นจะต้องใช้หรือจะต้องเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้องปฏิบัติงานนะครับแล้วก็จัดพื้นจัดภากรกิจในเรื่องของการ การเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สําคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็คานึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการเล่งหมุพะยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่สวนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะ ดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับต่อมาสําหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงการดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการประทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการประทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณนะช่วง5้านาฬิกา ของเมือม่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กําลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับและยังพบหลักฐานว่าทางทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ ได้แก่พื้นที่ช่องอันม้านะครับห้วยตาเมเรียพื้นที่ปราสาทคนาพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมืองนะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดําเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมทีหรือกระทาต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหารแล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุสนต่างๆรวมทั้งมีการประสาน ขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศในการปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเน,นื่องครับสำหรับกรณีการใช้ อาวุธสนับสนุนจากกองทัพอากาศนะครับขอเน้นย้าว่าการใช้กําลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้นเป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถจํากัดวงสามารถจํากัดขอบเขตความเสียหายได้เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชาที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตแก่กําลังคนของฝ่ายไทยนะครับ สำหรับการโจมตีการปล่อยอาวุธจากอากาศยานนะครับเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับมุ่งหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารบริเวณแนวปะทะนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับฝ่ายไทยเองจำเป็นจะต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุนอของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่กําลังคุกคามทั้งกําลังพลทหารนะครับหรือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะในการประทะในครั้งที่ผ่านมาอาวุธดังกล่าวของกัมพูชานั้นเคยยิงเข้าไปใส่ในพื้นที่เป้าหมายทางพลเรือนของฝ่ายไทยทําให้ประชาชนและที่อยู่อาศัยมีความเสียหายแล้วก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วเป็นจํานวนมากจากเหตุการณ์ ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมครับเป็นอาคารคาซิโนที่โจมตี่เราทางการข่าวเราเป็นที่ตั้งของอาวุธชิปไฟของกัมพูชาเป็นที่บังคับการแล้วก็เป็นที่จุดบังคับบัญชาเกี่ยวกับเป็นบังคับโดนเป็นที่ตั้งของอากาศยานไร้คนขับเป็นศูนย์ควบคุมการใช้อากาศยานไร้คนขับ ทุกอย่างเลยครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับอากาศยา,ายคนไร้คนขับเผู้เสียชีวิตล่าสุดฝ่ายขบามีเพิ่มอีกคน่ในเบื้องต้นเนี่ยขอขอยืนยันไว้ไวเพลงหนึ่งลายก่อนนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ไม่เป็นทางการเหมือนจะมีอีกหนึ่งลายแต่ว่าผมเองเยังไม่ได้รับรายละเอียดที่เป็นทางการอาจจะต้องรอถ้ามีข้อมูลหรือรายละเอียดที่ที่เพิ่มเติมก็จะสื่อสารให้ทราบในลำดับต่อไปครับบครับบ บาดเจ็บขนาดนี้เนี่ยจากสีรู้สึกเพิ่มเป็นเจ็ดครับเจ็ดหรือหรือแปดใช่ไหมครับครับขณน,นี้จะมีการขยายมีอะอาคที่หนึ่งขณะนี้เป็นการตอบโต้ตามการเผชิญเหตุของสถานการณ์นะครับขณะนี้มีข้อมูลตามที่ได้รายง,งานไปให้ทราบเท่านั้นครับการของบทบได้สั่งกอชับอะไรเป็นเสคือ ต้องตองเรียนว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตลอดพ่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ไม่น่าที่จะอยู่ในขั้นไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับ mm. เพราะฉะนั้นผู้จ mm. ัดจาการหันบกเนี่ยให้หน่วยนั้นมีความเตรียมพร้อมถึงแม้จะไม่มีการใช้อาวุธถึงแม้จะไม่มีการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับแต่ว่าก็ได้มีการเตรียมการ นะในเรื่องหลักๆก็คือเตรียมการในเรื่องทางยุติธรนะที่จะตอบโต้นะสิ่งที่ภัยคุกคามที่กัมพูชาทําโดยเฉพาะเรื่องการใช้อุธสองก็คือเป็นห่วงในเรื่องการบาดเจ็บและสูญเสียของกําลังคนฝ่ายไทยแล้วก็ให้คานึงสูงสุดกับการที่จะส่งผลกระทบต่อการบาดเจ็บและสูญเสียพี่น้องประชาชนนะครับจึงเป็นที่มาของ ให้ความสําคัญกับการที่จะต้องเป้าหมายที่สําคัญสูงสุดคือต้องทําลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาเพราะสิ่งนั้นไม่เพียงแต่กระทบต่อกําลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ของทหารเท่านั้นแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะกระทบต่อพี่น้องประชาชนของของไทยครับเรื่องการป้องก,กันสถานที่สำคัญเช่น สนามบินอาอาวุธอะไรของเราโรงพยาบาลอันนี้มมีความเตรียมการไว้ครับครับผมเครื่องมือเครื่องมือเอ็นเตโนีคือสามารถใ้การจับการงนได้ด้าครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพโดยว่าอย่างนี้ฐานที่สําคัญอะไรที่สําคัญจริงๆนะในทางทหารครับมีการเตรียมการอยู่ในระบบอยู่ในระบบของปกติของราชการอยู่แล้ว นป่วยในโรงพยาบาลนี้คผมงปของนผมยังไม่ได้ตามไปการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยเดี๋ยวทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการปฏิบัติในเรื่องของศูงนย์อุปยศเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆให้ข้อมูลไปเป็นระยะะ,ยะครับสถานการณ์ตอนนี้คือกลับไปเป็นเหมือนวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดกรกฎาคมมั้ครับตอนนี้ตอบยากครับนะครับแต่ว่า ยืนยันว่าการใช้กําลังของของฝ่ายไทยนั้นยังเป็นไปตามการเผชิญเหตุนะครับเป็นไปตามเผชิญเหตุนะครับก็อยู่ยังอยู่ในกรอบแล้วก็กติกาที่เป็นสากลนะครับการตอบโต้ก็เป็นไปตามเหตุตามผลอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับตอนนี้มีการประเมินว่าจะเป็นต้องแบบยกเพิ่มหรือว่ายังไงบ้างยังขณะนี้ในในเรื่องของพื้นที่ส่วนหลังเนี่ยยังนะครับ เพราะว่าแผนของอของหน่วยทหารเนี่ยกับกับฝ่ายปกครองเนี่ยได้จริงๆได้ทํามาอย่างสมบูรณ์และก่อนหน้านี้นะครับวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาช่วงเย็นช่วงค่าเมื่อวานนี้ถือว่าสามารถอุยพได้ได้เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ภายในเวลาที่ที่ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็ก็ความข้อกังวลในเรื่องนั้นเนี่ยจะน้อยกว่าคราที่แล้วครับ ตอนนี้ที่กบุชาจิิงทียี่สิบมาแล้วครับทิ่ทำได้จะรับเพราะว่อาจจะสร้างความเสียหกับประชาชนก็ขณะนี้ถ้าในเชิงลุกก็คือเราก็ต้องทำลายที่ตั้งยิงเหล่านั้นให้ได้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับนั่นเป็นมาตรการเชิงลุกสําหรับมาตรการเชิงรับเราใช้วิธีการอพยพก็คือพยายามที่จะทําให้ผลกระทบที่เกิดจากการใช้อาวุธนั้นไม่เกิดกับการบาดเจ็บและสูญเสีย พี่น้องประชาชนครับเมื่อเช้าที่โดนเป็นลูกคุณนีได้รับความราย,ยางาเรื่องความเสียหายยังได้รับความเสียหายเ,บ,เยายบื้องต้นก็คือไม่มีไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการบาดเจ็บและและสูญเสียของอพี่น้องประชาชนน้นเรือหรืออะไรบเบื้องต้นรู้สึกเป็นน่าจะเป็นพื้นที่<อ>พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับ<อ>ผมแต่ว่า,าต้องต้องติดตามเป็นระยะระยะเพราะว่า ไม่ทราบว่าล่าสุดนั้นมีการใช้อาวุธประเภทประเภทจรวดนั้นในกี่จุดกี่พื้นที่นะครับแต่ที่ได้รับรายงานมาที่แจ้งกระสื่อมวลชนไปเนี่ยน่าจะเป็นยังเป็นจุดเดียวอยู่ครับประเมินเรื่องของความเสี่ยงความปลอดภัยของสนามบินยังไงครับเพราะว่า,ามัการท่าย,ยังมีการเปิดบริการตามปกติคือโดยจริงๆหลักการใช้อาวุธเนี่ยมันจะต้องจํากัดขอบเขตอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าออกมานอกขอบเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ยสังคมโลกเองน่าจะยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับเพระฉะนั้นส่วนใหญ่ในพื้นที่สนามบินนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความห่างไกลกับกับกับพื้นที่การลถไกลมากไกลพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระบบมาตรการทางทหารเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็มีมาตรการที่จะที่จะดูแลหรือป้องกันอยู่แล้วครับ นะขอบคุณมากครับ,รบเดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวค่อยนัดก,กันใหม่เนาะขอโทษด้วยที่อาจจะฉุกลูหุกไปนิดนึงครับผม